หอบกระเป๋าทำงานที่กรุงเทพหาเงินส่งลูกเรียน บ้านเก่าจ่อยไมค์ทองคำ ได้ดีจนสร้างหลังใหม่ ไม่โอ้อวดส่งลูกเรียนนอก เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสุพรรณผู้สร้างชื่อเสียงมาจากเวทีการประกวดร้องเพลงชื่อดังอย่างไมค์ทองคำ นายรวมมิตรคงชาตรี หรือที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาในชื่อจ่อยไมค์ทองคำ ชีวิตของเขานั้นกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ง่ายเลย ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีนักร้องหนุ่มได้ออกมายอมรับว่าตนเองมีครอบครัวแล้ว และมีลูกสาวสามคนด้วยกัน รับไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้คิดจะเปิดตัว ซึ่งแฟนคลับที่รู้หลายคนก็ยังรักและติดตามผลงานเพลงของตนอยู่ ต้องขอขอบคุณมากๆ โดยเรื่องลูกสาวจ่อยเผยว่าแต่งงานกับภรรยามา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี ลูกคนโตอายุ ยี่สิบ กว่าปี คนกลางอายุ สิบเจ็ด ปี และคนเล็กอายุ หก ขวบ เรียนอยู่ที่จังหวัดยโสธรหมดทุกคน ซึ่งลูกสาวทั้งสามคนนั้น ทั้งสวยทั้งน่ารักไม่แพ้กันเลย แถมมีข่าวมาอีกว่าลูกสาวสวยถึงขนาดมีคนทาบทามให้เข้าวงการบันเทิงเลยทีเดียว นักร้องหนุ่มชาวนา จ่อยรวมมิตร นักร้องไมค์ทองคำ เตรียมส่งลูกสาวคนโตไปเรียนต่ออเมริกา โดยเจ้าตัวบอกว่าถ้าอยู่ที่นี่จะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เจ้านายแฟนก็เลยให้ไปทำวีซ่า เพื่อไปทำงานและไปเรียนด้วย เพื่อให้ลูกได้ยืนด้วยตัวเองได้ เพราะอยู่ที่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย แม่ก็ต้องคอยเคี่ยวเข็น ก็ต้องตัดใจให้ลูกไปแล้วละตอนนี้ อยู่นี่เราก็ห่วงไม่มีจุดยืนด้วย จ่อยไมค์ทองคำ ชื่อจริงรวมมิตรคงชาตรี เกิดวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด หนุ่มลูกชาวนาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ประกอบอาชีพก่อสร้างเลี้ยงครอบครัว ได้มาร่วมประกวดร้องเพลงในรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำซีซั่นแรก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นมีการเปลี่ยนชื่อรายการเป็นไมค์ทองคำ ซึ่งเป็นรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งระดับประเทศ ออกอากาศทางช่อง Workpoint จ่อยได้แสดงพรสวรรค์ที่มีเปี่ยมล้นเอาชนะใจกรรมการ และผู้ชมจากทางบ้านทุกรอบการประกวด ได้รับเสียงโหวตจากคนไทยทั้งประเทศมาเป็นอันดับหนึ่ง คว้าแชมป์ไมค์ทองคำคนแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นมีการเปลี่ยนชื่อรายการเป็นไมค์ทองคำ และเข้ามาเป็นศิลปินในสังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ในเครือบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนอีกด้วย